ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูวิธีการดาวน์โหลดตัวอย่างไฟล์นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปใช้งานนะครับ แล้วก็ไฟล์อื่นๆเนาะก็ผมเอาใส่ไว้ที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนดูที่ตรงไฟล์ประกอบต่างๆนะครับ พอคลิกเข้ามาเนี่ยตัวนี้เขาจะเปิดมามันจะมีลิงก์อยู่นะครับ ก็ให้เราค่อย copy link นะครับ copy นะครับ แล้วก็ไปแปะ เขาก็จะเปิดที่ฝากไฟล์มานะครับ ซึ่งผมฝากไฟล์ไว้ตรงนี้นะครับ อย่างแรกก็คือตอนแรกที่ตั้งใจไว้ก็คือว่าเวลาจะใส่เพิ่มนะครับ ผมก็มาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็ดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดกดตรงนี้ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลด as zip นะครับเพื่อความรวดเร็วผมดาวน์โหลดมาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ WordPress e-commerce affiliate นะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์มาก่อนนะครับ คอยแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้ง plugin ทั้งตัว backup นะครับตัวเว็บ backup ให้มาด้วยนะครับ เผื่อใครจะบอกว่า backup เสร็จแล้วก็ลอง restore ดูแล้วก็ลองทำตามไปนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ คลิกเข้ามาก็จะเจอนะครับ ก็จะมีไฟล์มี Facebook Group นะครับ มี Shop e g e t ตัวนี้ก็เวลาจะไปใช้ก็ export extract ออกมาก่อนนะครับ แตก zip ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็น user password ของตัวนี้นะครับ ตัว all file นะครับ ก็ผม extract ให้ดูนะ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในนี้นะครับก็จะมี backup นะครับตัวไฟล์ตัวอย่างนะครับ พวก CSV ต่างๆ ที่เป็นที่ผมใช้ในการ import นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกที่ดาวน์โหลดมา ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นแปลงเป็น UTF-8 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตัว web scrape นะครับ ตัว Data ที่ scrape ได้ แล้วก็ตัว plugin ที่ใช้ WP All Import นะครับ แล้วก็ตัว Add-on นะครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็ถ้าติดปัญหายังไงก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ